ครับสวัสดี เอฟ ซี ครับ ไฟดับ ไฟดับ อืม เปิดไฟโทรศัพท์มา ไฟดับอีกแล้ว ไฟดับอีกแล้ว เป็นเพราะอะไรวะเนี่ย เออ ไฟดับอีกแล้วอ่ะ เป็นอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนี่ โอ้ นี่มันดับเพราะอะไร ดับเพราะอะไรเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอ้ โอ้ยคือเอากันแห้งเลยลูกพี่ นะครับ อันนี้ ไม่รู้นะเกิดเพราะเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูก่อน ออกไปเลยพี่น้อง เนี่ยรถนี่หมู่บ้านหมู่บ้านเพิ่นขุดคลองเนาะบัดที่นี่มือนี่นะครับ รถแมคโครนะครับ จอดขวางทางเขาเลยก็คือไม่มีสิทธิ์เข้า นะครับหมู่บ้านนี่เพิ่นขุดคลองนะครับนี่ นี่รถออกไม่ได้เพิ่นพุ่งถม ใส่ละหมอไฟ ใส่ละ เอ้าหมอไฟไปใส่ละ ใส่ละ อ่าหม้อไฟก็ยังอยู่นะ โอ้ยตกใจหมดนี่หม้อไฟยังอยู่ยังอยู่ นะครับหม้อไฟยังอยู่ แล้วทำไมไฟมันดับเนี่ย อืมแล้วจะออกยังไงนี่ จอดติดประตูเลยทางเขาแล้วครับพี่น้องอืม เขาไม่ได้ออกให้เลยแต่หน้าพรุ่งนี้น่าจะออกได้ นะโอ้ โอเคเอามันคือไฟคือดับวะ งงนะครับ ไฟดับนะ เออปิดประตูก่อน นะย่างไปเบิ่งก่อนคือ ไฟคือบ่มาวะ งงมากไฟทำไมไม่มา ดับเพราะอย่างวะ อืม ไฟดับเพราะอะไรเนี่ยงง เปิดไฟโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง เอออยู่อยู่ไฟดับเฉย เดี๋ยวต้องเดินไปดูว่าเป็นเพราะอะไร โอ้พอเห็นหุ่ง โอ้พอเดี๋ยวคอนเห็นได้พี่น้อง ไฟดับจริงนะครับ อันนั้นไฟส่องมาจากทางโลตัส ดูสิ ไฟดับโอ้ย ตายแล้ว ไฟดับดับได้ไงวะเนี่ย งง เออ เดี๋ยวต้องเบิ่งเบรกเกอร์ก่อนพี่น้อง บางทีอ่ะเบรกเกอร์ไฟตู้บ้านอะไรเงี้ยมันดับเอง เดี๋ยวผมอ้าว แสดงว่าตรงนี้อย่างอันนี้ได้นี่ เบรกเกอร์ตัดลงโอ้หาขวเอ้ย ตื่นเบิดว่าอยู่จ่ายค่าไฟ โอ้ จะบ้าตาย โอ้ งงชิบ งงเลย โอ้ เงือดไหล บัดใดแท้ <laughs> เออ เบรกเกอร์มันตัดพี่น้อง แสดงว่าต้องมีอะไรตอกตอกแตกแตกไม่งั้นไม่งั้นเบรกเกอร์มันไม่ตัดอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ยตกใจเบิด ว่าอยู่บิลค่าไฟนี่เพิ่งจ่ายเมื่อกี้นี่นะครับเพิ่งจ่ายเมื่อกี้เลยนะบิลค่าไฟนี่อืมโอเคนะครับตกใจเบิดโอ้ยเนาะก็จะแม่นเฮ็ดให้ข่อยตื่นเฮ็ดให้ข่อยอันนี้เนาะเนี่ยหาเฮ็ดจังซี่ก็เว้ยนะครับเบรกเกอร์ไฟนะครับบางทีมันมันก็อาจจะผิดพลาดในตัวของมันเองได้เนาะบางทีเราก็ไม่รู้ โอเคพี่น้องบ่ได้บ่มันไฟบ่มันไฟถืกหม้อยกถืออิหยังหรอกเบรกเกอร์ดับไม่คอนเทนต์นะครับเมื่อกี้มันดับลงจริงๆข่อยจนตกใจเบิดข่อยนึกว่ามันข่อยบ่ได้จ่ายค่าเพราะข่อยเพิ่งจ่ายค่าไฟแล้วครับมันยังไม่ถึงที่ถ้ามันโดนตัดนี่ยังมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันบิลไฟเพิ่งมานี่นะครับ เออเฮ้ยงงบ่เทนนะครับ อันนี้เรื่องจริงเบรกเกอร์ตัดเองงงมาก โอเคพี่น้องครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหม้อไฟไม่ได้โดนยกนะ ค่าไฟจ่ายแล้ว โอเคเนาะ